นี่แพนมาที่นี่
ในงานซ้อมหนักก็
อ่ะเดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปกับเรา
อ่ะถือให้ผมด้วยหนัก เอ้า
เอาถ่ายรูปกับสาวก่อนมา
ไหวแล้ว
อ่ะ มีใครกอดมาบ้างแล้ว
อ่ะเต้นให้พี่ด้วย
ซ้ำหมดแล้ว
ไทย
เฮ้ยวันนั้นสัมภาษณ์ได้ไหมวันนั้นสัมภาษณ์ไม่เสร็จแล้ว
แฮมมาไม่ใช่อันนี้ของพี่
ใครอ่ะของใครของพี่ผมเหรอ
ของพี่วัน valentine โอ้ยลืมเอาสมุดมาให้ใครเซ็นอยู่ไหนอยู่ในรถอ่ะ สมุดที่สักให้อ่ะ
มันไม่ชัด
ไหนก็ได้ใช่ไหม
ก็เปิดใหม่
แท็กซี่ครับ
เดินนานแล้ววันนี้
แล้วส่งเสร็จแล้วล่ะ
เสร็จเร็วจังอ่ะ
ขี้เกียจเดินไป
เอาอะไรนะแฮมมาแฮมมา
แฮมมา
HAMMA H U ไม่ใช่หรอ A เหรอ U ไม่ใช่หรอ
เอาใหม่เอาใหม่
เออใช่ที ที่พี่ปุ๊กให้ค่ะ
ใช่ใช่
ใครวันนี้เขาเลือกอะไรไปอ่ะ ที่ประชุมอ่ะ
ด้วยอ่ะ
เรื่องอะไรนะครับ
ที่เขาให้เลือกเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
แนวทางตัวเองอ่ะ
วันไหน
เอ้านี่เขาประชุมไม่ใช่เหรอ
ยังยืนยัน
ยังยืนยันคำเดิม
แบบหรอ
ครับ ไม่มี
มีละครใช่ไหมมีละครนะใช่ไหม
มีละครซิทคอม
ไม่เลือก
อะไรนะ ก็ขอเดินแนวทางลูกทุ่งก่อน เผื่อเดี๋ยวมันถ้ามันโอกาสคงมาเอง สวัสดีครับ เป็นไงเนาะนี่
ทักทายรังหนอนนิวไง
สวัสดีครับรังหนอนนิวครับเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ผมมาซ้อมเต้นนะครับกับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม ครึ่งแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลย ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจถึงที่เลยนะครับแล้วก็คุณเสบียงดีๆที่เอามาให้วันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปกินนะครับมีพวงมาลัยด้วยครับนี้ หอมชื่นใจขอบคุณนะครับคิดถึงรังหนอนแล้วก็รักรังหนอนเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ ติดตามผลงานนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตและ MV ใกล้จะออกแล้วนะครับกรุณาติดตามด้วยนะครับ